คือเรามองว่าหอยขมชนิดนี้ค่อนข้างที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ค่อนข้างที่จะต่อยอดได้เขาจะมีขนาดใหญ่สูงสุดประมาณไข่เป็ดเบอร์0เลยจริงๆถือว่าเป็นอาชีพที่ดีค่อนข้างดีเยี่ยมมากหากเราเรียนรู้แล้วเราเอาไปปรับใช้ได้ถูกเราแทบจะไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับเขาเลยขายได้ตั้งแต่ไซส์เม็ดถั่วเขียวถั่วเหลืองเม็ดมะขามเหรียญบาทจนถึงลูกมะนาวนะฮะทุกคนไม่จำเป็นต้องซื้อกับเราทุกคนก็ได้เราไม่ได้เป็นคนขายขนาดนั้นเราเป็นคนที่อยากแบ่งปันความรู้เพราะเราอยู่กับบ้านเนี่ยคนที่เข้ามาเราก็ได้แลกเปลี่ยนเนาะโดยปกติแล้วทางฟาร์มของเรามีคติประจำใจว่าความยากแก้ด้วยความรู้ สวัสดีครับชื่อน้ำมนต์ ธีรเวชยิ้มแดงนะครับตอนนี้กำลังทำฟาร์มหอยขมยักษ์รัตนะอยู่ที่แถวสนามบินสุวรรณภูมินะฮะตอนนี้อายุประมาณ 29 แล้วฮะคือเรามองว่าหอยขมชนิดนี้ค่อนข้างที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ค่อนข้างที่จะต่อยอดได้เราก็เลยสงสัยว่าหอยขมตัวนี้มันคือของจริงหรือเปล่าปกติเราจะเห็นหอยขมอย่างมากก็ตัวเท่ามะขามป้อมอะไรเงี้ยแต่คือหอยขมชนิดนี้เขาจะมีขนาดใหญ่สูงสุดประมาณไข่เป็ดเบอร์0เลยเราก็เลยลองดูพอเราได้มาเราก็พบว่าเราก็ลองชิมเนาะว่าโอ้โหเนื้อเขาก็สุดยอดมากเราก็เลยต่อยอดว่าทำยังไงให้เราสามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายหอยเนื้อได้ในอนาคตคือเราตั้งต้นแค่อยากจะมีอาชีพเสริมและก็เลี้ยงเพราะว่าความชอบความหลงใหลอันดับแรกปกติที่เราทำอยู่จะเป็นเกี่ยวกับรับผลิตเสื้อผ้าฮะและทีนี้เราก็ค่อนข้างที่จะอิ่มตัวจากงานประจำที่เราทำอยู่เราก็เลยมาต่อยอดกับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมาแรงก็คือหอยขมยักษ์รัตนะตัวนี้ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเกี่ยวกับเรื่องความจรรโลงใจก่อนเนาะอย่างหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเสียงดังไม่ได้โหวกเวกโวยวายไม่ต้องดูแลเยอะแต่กลับกันถ้าเราอยู่ในบริบทงานประจำความเครียดความที่จะสะสมด้านสุขภาพอย่างเงี้ยมันก็ทุกวันทุกวันแต่ว่าพอเรามาเลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าหอยขมยักษ์รัตนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายในชีวิตประจำวันเราเช้ามาอาจจะดูแลเรื่องการจัดการเย็นมาให้อาหารพอกลางคืนมาเราก็ตรวจส่องดูแลความเรียบร้อยก่อนเข้านอนแค่นี้ชีวิตประจำวันเราแล้วพอช่วงสัปดาห์เราก็เก็บลูกเขาขึ้นมาขยายพันธุ์ต่อดูแลความสะอาดของบ่อประมาณนี้ฮะตอนที่เราเลี้ยงสมัยแรกๆเราได้สั่งมาจากสวนเกษตรนานาพันธุ์ที่จังหวัดหนองคายเนาะแล้วทีนี้เราก็ได้รับคำแนะนำจากทางที่นู่นดีมากเลยแล้วทีนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ take care ดูแลว่าควรทำแบบนั้นแบบนี้แต่ทีนี้พอเรามาปรับใช้กับบริบทภายในสิ่งแวดล้อมที่เรามีเราก็พบว่ามันยังต้องมีเติมมีใส่อะไรอย่างนี้ลงไปเราก็เลยพบว่าวิธีที่เราทำอยู่มันก็ได้ต่อยอดจากตรงนั้นมาสมัยแรกๆที่เราเลี้ยงเราพบว่าเราค่อนข้างจะรอดครึ่งไม่รอดครึ่งเนื่องจากความล้มเหลวของเราก็คือปล่อยปละละเลยไม่ดูแลใจใส่หอยขมนี้ก็เหมือนหอยขมธรรมดาการเลี้ยงมันก็คล้ายๆกันแต่เราพบว่าอัตรารอดมันไม่ถึง 50% แล้วเราก็เลยคิดว่าอ๋อการจัดการเนี่ยแหละคือทางออกเราก็เลยบูรณะการจัดการของเราใหม่เลยเช่นเอาปรสิตในน้ำออกใส่ใจเรื่องอาหารใส่ใจเรื่องแร่ธาตุและที่สำคัญก็คือ เราต้องทำบ้านเขาให้ดีแล้วเขาจะอยู่อย่างมีความสุขตอนแรกๆเคยคิดจะหยุดเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้เราหมดแม่พันธุ์ไปประมาณเกือบหลายร้อยตัวแล้วและทีนี้เราค่อนข้างจะพบว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้และเรากำลังจะเริ่มที่จะไม่อยากทำต่อแล้วแล้วก็จุดประกายว่าอ้าวแล้วทำไมบางอย่างคนมีคนที่สำเร็จและบางอย่างมีคนไม่สำเร็จเราก็เลยใส่ความตั้งใจของเราลงไปใหม่โอเคเราก็ทำสำเร็จเหมือนคนอื่นได้นี่นาวันนั้นจนถึงวันนี้อัตราการตายของเรามันก็ต่ำลงกว่าแต่ก่อนเยอะเมื่อก่อน 50-50 วันนี้อัตราการตายเราไม่ถึง 3% อย่างนี้ถ้าเราตั้งใจจริงทุกสิ่งก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยฮะในของฟาร์มเราจะมีค่อนข้างหลากหลายโซนนะฮะโซนที่เรานั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าบ่อขุนบ่อขุนก็คือเราจะเป็นบ่อที่จะสร้างให้ลูกหอยกับแม่หอยให้ได้ผลผลิตสูงสุดเราค่อนข้างจะมีความให้สำคัญกับระบบนี้มากเนื่องจากถ้าเราดูแลดีเขาก็จะให้ผลลัพธ์เราดีอย่างเงี้ยฮะ คือที่ฟาร์มตั้งต้นตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วจนถึงวันนี้ก็จะประมาณ10 เดือน 11 เดือนประมาณนี้ฮะถ้าตั้งต้นอาจจะยากแต่ทุกความยากแก้ด้วยความรู้อย่างเงี้ยฮะก็คือเราอาจจะมองว่าที่มันยากเพราะเราไม่เข้าใจแต่ณปัจจุบันนี้เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายค่อนข้างง่ายมากถ้าเทียบกับบริบทสัตว์อื่นๆที่เราเคยเลี้ยงมาเพราะส่วนตัวเคยเลี้ยงทั้งไก่ไข่ไก่เนื้อแล้วก็มีปลาเนาะแต่ทีนี้พอเป็นหอยขมเราแค่ใช้องค์ความรู้ของหอยขมแบบดั้งเดิมมันก็เลยยากเรามองว่ามันเป็นหอยขมชนิดใหม่แล้วควรตั้งต้นองค์ความรู้แบบหอยชนิดใหม่มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วฮะปัญหาหลักๆของเกษตรในเมืองคือพื้นที่ใช่ไหมเราก็เลยต้องทำยังไงให้เปอร์เซ็นต์พื้นที่เราเกิดคุณค่าสูงสุดเช่น1ตารางเมตรปกติเราผลิตหอยได้แค่อุ้มมือเดียวเราสามารถทำได้ 2-3 อุ้มมือมันเป็นเพราะว่าการจัดการเราต้องดีก่อนเนาะแล้วทำไงการจัดการเราดีเราก็ต้องมองด้วยเหตุและผลอันดับแรกเลยตื่นมาตรวจเช็คความเป็นปกติของบ้านเขาก่อนเช่นออกซิเจนหลุดไหมน้ำเขาเน่าเสียหรือเปล่าเราก็ค่อนข้างที่จะต้องใส่ใจรายละเอียดการดำรงอยู่ของเขาก่อนหากสิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไปทำงานได้เลยแล้วกลับมาเราก็ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำเขาเสียไหมออกซิเจนเขายังดีหรือเปล่าเพราะบางครั้งเราปล่อยปละละเลยออกซิเจนหลุดไฟดับหรือสายหลุดสิ่งที่เราทำประจำวันก็คือการให้อาหารแต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คือเรามักมองข้ามเรื่องสุขลักษณะอนามัยของบ้านเขาเนาะถ้ามันมีของเสียเยอะเกินไปเราควรถ่ายน้ำแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงเราถ่ายน้ำช่วงเวลาไหนให้ดูจากการให้อาหารของเราเราจะไม่ได้กำหนดว่าต้องกี่วันถึงกี่วันเราให้กำหนดจากกายภาพของน้ำเป็นหลักเวลาคนที่เข้ามาเขาจะมักจะตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าต้องถ่ายอาทิตย์ละครั้ง3วันหรือเดือนนึงแต่เราแค่บอกบริบทของเขาก่อนว่าหากน้ำเขาเริ่มมีกลิ่นหรือเริ่มเหลืองหรือน้ำเริ่มหนืดก็ควรเปลี่ยนถ่ายได้แล้วอันนี้แหละคือสิ่งที่หลายคนมองข้ามอย่าไปฟิกว่าเท่านั้นเท่านี้แต่ให้มองภาพรวมของบ้านเขาก่อนเป็นหลักจริงๆถือว่าเป็นอาชีพที่ดีค่อนข้างดีเยี่ยมมากเลยหนึ่งเลยคือการจัดการค่อนข้างน้อยหากเราเรียนรู้แล้วเราเอาไปปรับใช้ได้ถูกเราแทบจะไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับเขาเลยเขาก็จะดำเนินชีวิตประจำวันของเขาไปเรามีหน้าที่แค่ให้อาหารหากเราไม่ได้ให้อาหารมากเกินไป น้ำเราก็แทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเพราะเราก็มีการจัดการที่ดีก็คือเราใส่จุลินทรีย์อย่างสม่ำเสมอให้แร่ธาตุอย่างสม่ำเสมอให้อาหารอย่างต่อเนื่องเพียงเท่านี้เขาก็ดำเนินชีวิตของเขาไปเองไม่ส่งเสียงโวยวายไม่ดุทุกอย่างคือเขาดำเนินไปเองชีวิตคนทำงานประจำเขามักเร่งรีบเนาะทีนี้เราจะเลี้ยงยังไงให้มันตลอดรอดฝั่งอาจจะมองเรื่องการจัดการเช่นมีกระมังที่เลี้ยงมีกระมังเปลี่ยนถ่ายน้ำพร้อมสำหรับการทำงานแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โดยพื้นฐานนะฮะหอยขมยักษ์รัตนะเขาเป็นสัตว์ที่กินซากพืชซากสัตว์เราต้องรู้ก่อนว่าอาหารเขาคืออะไรสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรและสิ่งที่ควรมีในบ่อเราคืออะไรสิ่งที่ทำให้โตของเขาก็คืออาหารสิ่งที่ให้มีชีวิตรอดและก็อยู่ต่อเนื่องก็คือแร่ธาตุสิ่งที่การจัดการบ้านเขาดีหรือไม่ดีจะอยู่ที่จุลินทรีย์และสี่ก็คือภาพรวมก็คือน้ำหากน้ำไม่เน่าเสียก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างปกติแล้วฮะแค่นี้เองวงจรชีวิตเขาโดยปกติแล้วหอยขมยักษ์รัตนะช่วงแรกๆเขาจะโตแบบก้าวกระโดดเขาจะโตตึ๊ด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 พอไปถึงระยะหนึ่งเขาจะโตตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่พอเขาอายุเป็นปีขึ้นอย่างนี้เขาจะค่อนข้างเยอะตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดซึ่งหมายความว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะต้องการอาหารที่ค่อนข้างสูงและธาตุสูงแล้วก็มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอผลที่ตามมาคือกินเยอะขับถ่ายเยอะแต่ว่าสิ่งที่เกษตรกรส่วนใหญ่มองข้ามก็คือการดูแลการจัดการบ้านเขาให้สะอาดเนาะพอของเสียเริ่มเยอะแต่เราจำว่าเราควรเปลี่ยนถ่ายน้ำกี่วันกี่วันแต่อย่าลืมว่าช่วงแรกเราให้อาหารเยอะเขาก็กินเยอะช่วง4เดือนเนี่ยจะเริ่มมีบางตัวเริ่มค่อยๆออกลูกแล้วแต่ว่ามันจะยังไม่ออกทุกตัวในกระชังเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันจะเริ่มออกหนาแน่นประมาณช่วง6เดือนแล้วแต่ถ้าเป็น8เดือนจะออกทุกตัวไปหมดแล้วช่วงนี้แหละที่เราพบว่าหอยสามารถที่จะไปขยายพันธุ์ได้แล้วขายได้ตั้งแต่ไซส์เม็ดถั่วเขียวถั่วเหลืองเม็ดมะขามเหรียญบาทจนถึงลูกมะนาวอะไรเงี้ยส่วนถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยก็จะเป็นไซส์ไข่ไก่แม่พันธุ์ไปเลยอย่างเงี้ยฟาร์มที่ฟาร์มเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเล็กประมาณ 10-15 บาทจนถึงมีหลักถึง140 145 150แล้วแต่ช่วงอายุถ้าโดยส่วนตัวที่ฟาร์มมองว่าเวลาเราเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่เราควรที่จะมีเป้าหมายในการเลี้ยงเนาะอย่างที่ฟาร์มเลี้ยงเพื่อตั้งต้นคืออยากบริโภคก่อนบริโภคและต่อยอดก็คือการระบายของออกไปเพราะมีมากความต้องการของเราและเราก็แนะนำว่าหากเราจะเลี้ยงอะไรก็แล้วเราควรรู้ปลายทางหากเราอยากจะเลี้ยงเพื่อไปขายในอนาคตลองสำรวจตลาดใกล้บ้านเราก่อนเพราะว่าโดยบริบทของหอยขมเนี่ยจะบริโภคตั้งแต่เหนือจดใต้ต่างจากหอยชนิดอื่นๆที่มีการบริโภคส่วนมากบางพื้นที่แต่โดยปกติแล้วหอยขมชนิดนี้นะฮะค่อนข้างที่จะทำได้หลากหลายเมนูตั้งแต่ต้มยำผัดแกงทอดคือเขาเป็นหอยขมที่ไม่มีรสขมเนื้อเหมือนปลาหมึกกระดองและอีกอย่างหนึ่งก็คือพวงไข่ของเขาค่อนข้างที่จะหนึบหนับมันจะต่างกับหอยขมโดยทั่วไปที่มีรสขมเด็กก็อาจจะไม่ค่อยชอบแต่อันนี้คือเด็กชอบมากเพราะมันไม่ขมอย่างเงี้ย ค่อนข้างต่างคือถ้าปกติแล้วหอยขมเนี่ยเราจะบริโภคได้ทั้งตัวถ้าเป็นหอยขมยักษ์รัตนะแต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่เราจะบริโภคเพียงแค่ส่วนหน้าแต่ทีนี้ถ้าเป็นหอยขมยักษ์รัตนะพอเราได้บริโภคได้เต็มตัวเนี่ย texture ข้างหน้าตรงกลางข้างหลังมันมีความละมุนกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราบริโภคหอยเชอรี่เงี้ยบางครั้งการจัดการเราค่อนข้างที่จะยากกว่าหนึ่งก็คือความชอบของคนอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย เราค่อนข้างที่จะพบว่ามันมีความสงบสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นหมายความว่าความจรรโลงใจในสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยเราทำแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จช่วงแรกก็เราอาจจะท้อแต่ว่าพอเราใส่ความตั้งใจลงไปพอเราเริ่มที่จะปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วว่ามันเป็นอะไรเหตุและผลคนที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยเขาก็เคยเจอเหมือนเราเนี่ยเราก็มีความสุขที่ว่าเราได้แบ่งปันองค์ความรู้ให้เกษตรกรหรือคนที่เข้ามาว่าที่คุณทำมันสำเร็จเพราะอะไรหรือว่าบางอย่างที่ใส่เข้าไปแล้วมันไม่สำเร็จเพราะอะไรคือมันไม่ใช่ว่าวิธีของเราดีที่สุดแต่ว่าเราพบว่าวิธีนี้มันได้ผลนะวิธีนี้มันไม่ได้ผลนะแล้วก็วิธีนี้มันอาจจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยการขายพันธุ์ของเราก็คือเรามองว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในปัจเจกแต่ประเด็นก็คือเราจะทำยังไงให้เรามีหอยจำนวนมากๆก่อนอันดับแรกคือเราต้องมีจำนวนมากๆก่อนเพื่อต่อยอดในอนาคตเป็นหอยเนื้อให้บ้านเราคนข้างบ้านเราหรือรอบๆที่เกี่ยวข้องกับเรามีหอยทานก่อนพอมันมีมากพอเราก็ได้แบ่งปันสู่ท้องตลาดแต่ว่าปัญหาที่เกษตรกรส่วนใหญ่เจอคือเลี้ยงไปแล้วมันตายเลี้ยงไปแล้วมันไม่โตหรือเลี้ยงไปแล้วค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จก็คือการจัดการอย่างเงี้ยฮะโดยปกติแล้วที่ฟาร์มเราจะเปิดให้เข้ามาอย่างมากสุดนะฮะวันละ2ครอบครัวมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนื่องจากเราอยากแบ่งปันองค์ความรู้ที่เราได้ตกตะกอนมาตลอดเราเลี้ยงเนี้ยว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไรเป็นชนิดเพราะอะไรเนื่องจากถ้าสมมุติว่าเราเน้นปริมาณอย่างเดียวแล้วไม่เน้นคุณภาพสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้รับข้อมูลที่มันไม่เต็มกลับไปเพราะว่าหนึ่งเลยคุณภาพของเราต้องมาก่อนทุกคนไม่จำเป็นต้องซื้อกับเราทุกคนก็ได้เราไม่ได้เป็นคนขายขนาดนั้นเราเป็นคนที่อยากแบ่งปันความรู้เพราะเราอยู่กับบ้านเนี่ยคนที่เข้ามาเราก็ได้แลกเปลี่ยนเนาะอ๋อพี่ทำอย่างนั้นไม่สำเร็จนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เราก็จำแล้วอ๋อพี่เขาใส่แบบนี้ไม่สำเร็จโอเคพี่ใส่แบบนี้มันสำเร็จโอเคเราก็มาปรับใช้เราพยายามเติมน้ำเราให้มันเต็มแก้วแต่ไม่เคยล้นแก้วโดยปกติแล้วทางฟาร์มของเรามีคติประจำใจว่าความยากแก้ด้วยความรู้สิ่งต่างๆที่เราทำลงไปเนี่ยความเชื่อกับความจริงมันจะต่างกันเสมอบางครั้งแล้วสิ่งที่เราเชื่อว่ามันดีแต่ความจริงอาจจะไม่ดีก็ได้ สิ่งสำคัญในการทำเกษตรในเมืองนะฮะเราต้องถามใจเราก่อนว่าเราทำแล้วเรามีเป้าหมายอะไรอันดับแรกพอเรามีเป้าหมายแบบไหนเราจะรู้วิธีการที่จะดำเนินต่อไปทำยังไงให้มูลค่าของเศรษฐกิจของสัตว์ตัวนั้นค่อนข้างที่จะสูงก็คือสมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงสัตว์ชนิด A กับชนิด B เราก็รู้อยู่แล้วว่าสัตว์ชนิด A มันราคาเท่านี้สัตว์ชนิด B มันราคาเท่านี้แต่ทีนี้ประเด็นคือตัวอยู่ที่ตัวเราเราจะเลือกอะไรใน1ตารางเมตรเดียวกันก็อยากฝากไว้ให้จริงนะ มนต์สิริฟาร์มนะครับหรือว่าบ้านสวนสุขสิริก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันฮะสามารถตรวจสอบคิวและนัดวันเข้ามาได้ฮะเรายินดีแบ่งปันองค์ความรู้ให้เพื่อนเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจเริ่มต้นเรามองว่าสิ่งที่เราให้ไปมันก่อเกิดประโยชน์กับสังคมเหมือนที่เราเคยรับมาในอดีตและทีนี้อะไรที่เราพอจะช่วยเหลือสังคมได้บ้างเราก็ยินดีได้แบ่งปันอย่างเงี้ยฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ